ช่องเคไทย สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาเที่ยวชมวัดเช่นเคยนะครับ ซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดที่สวยอีกวัดหนึ่งนะครับ วัดนี้คือวัดแก่งคอยนะครับ อยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ภายในบริเวณวัดนี้ก็มีสิ่งก่อสร้างมีประติมากรรมต่างๆ ค่อนข้างสวยงามลงตัวนะครับ พื้นที่จอดรถกว้างนะครับ วัดนี้นะครับ อยู่ในตลาดของ อำเภอแก่งคอยเลยนะครับ นี่ครับก้าวเข้ามาก็มาเจอประติมากรรมนะครับ มหาเจดีย์ขนาดใหญ่นะฮะ วัดนี้เป็นวัดที่สวยนะครับ แล้วก็ขึ้นชื่อนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาชมนะครับ วัดแก่งคอยแห่งนี้นะครับ ก็คือถ้ำนาคานะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับ ที่สายมูไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ วัดนี้ก็ มีถ้ำนะครับถ้ำพญานาคถ้ำนาคานะครับ เป็นถ้ำจำลองนะครับถ้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ภายในด้านนอกนะครับ นี่คือบริเวณด้านนอกของถ้ำนะครับ ก็จะมีสถานที่ นะครับให้ บูชานะครับกราบไหว้ขอพรองค์พระต่างๆนะครับ ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะฮะ ไว้บริการ นักท่องเที่ยวนะครับ ผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ ที่เข้ามาเที่ยว วัดแก่งคอยแห่งนี้นะครับ วันนี้ประชาชนก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ขาดสายนะครับ บริเวณนี้ก็คือองค์พระนอนนะครับ สีทองอารามองค์ใหญ่มากนะครับ สวยงามทีเดียวนะฮะ เป็นพระนอนที่ องค์ใหญ่นะครับ เท่าที่เคยเห็นครับ ใหญ่ใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ในบริเวณนี้ก็มีพระพุทธรูปปางต่างๆ มากมายนะครับ ประดิษฐานเรียงรายกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ มี หลากหลายนะครับ ประชาชนหรือพุทธศาสนิกชนต่างๆ ที่มาเที่ยววัดแก่งคอยแห่งนี้นะครับ ก็ มาไหว้พระมาขอพร จากองค์พระตรงบริเวณนี้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในถ้ำของ ถ้ำนาคาของวัดแก่งคอยเขาอะนะครับ นี่ครับตรงบริเวณนี้ก็ตกแต่งได้ค่อนข้างสวยงามอลังการทีเดียวนะครับ มีพระพุทธรูป ตั้งเรียงรายค่อนข้างสวยนะครับ มากราบไหว้ขอพรตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวชม สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ เท่าที่ผมดูด้วยตาตอนนี้นะครับ เป็น ถ้ำจำลองเป็นหินจำลองนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังโน้นนะครับ เป็นฝีมือการสร้างของมนุษย์นะครับ เป็น ประติมากรรมนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ วัดแก่งคอยนี่อยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับ เลี้ยวเข้ามาจากถนนมิตรภาพนิดเดียวนะครับ ผ่านชุมชนมาหน่อยนึงก็จะมาเจอวัดแล้วนะฮะ วันเสาร์อาทิตย์นี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะ แต่วันนี้ผมมานี่เป็นวันธรรมดา แต่ประชาชนก็ มาไม่ขาดสายครับมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับวันนี้ก็ผมก็มาเจอกับ มัคคุเทศก์นะครับมัคคุเทศก์ก็คือ เป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์นะครับ เป็นอะไรหลายอย่างในวัดแห่งนี้นะครับ ตรงบริเวณด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ ทางเข้าถ้ำนาคานะครับ นี่คือประตูทางเข้านะครับ ส่วนด้านบนโน้นนะครับ จะเป็น พระธาตุอินประธานนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ นี่คือด้านบนนะครับ ด้านบนของพระธาตุอินประธานนะครับ ก็คือขึ้นมานี่จะเป็นมุมสูงนะครับ ที่เห็นเป็นแม่น้ำนั่นคือแม่น้ำป่าสักนะครับ ช่วงนี้ก็น้ำค่อนข้างน้อยนะฮะ น้ำค่อนข้างน้อย แต่มาช่วงที่น้ำหลากคงจะสวยงามกว่านี้นะครับ นี่ครับแม่น้ำป่าสักนะฮะ เดือนนี้คือเดือนกรกฎานะครับ น้ำก็น้อยไปนิดนึงนะครับ แต่วิวมุมสูงของวัดแก่งคอยนะครับ นี่ครับมองกลับลงไปนะครับ สวยงามครับ สวยงามมากนะครับ ใครที่มาเที่ยว วัดแก่งคอยนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับ จาก มัคคุเทศก์นะครับทำหน้าที่เป็นไกด์เดี๋ยว ท่านจะพาชมนะครับ พาเข้าไปชมในถ้ำนาคานะครับ แล้วก็จะอธิบายส่วนต่างๆของถ้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเที่ยวถ้ำกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ถ้ำนาคาของทางวัดแก่งคอยนะคะ นี่ก็เป็นสถานที่ถ้ำนาคาของทางวัดแก่งคอยนะคะ ที่ทุกคนได้เข้ามากราบไหว้ปู่ศรีป่าสักที่อยู่ในถ้ำด้านทางนี้ก็จะเป็นแม่น้ำป่าสักนะคะ เป็นแม่น้ำที่ไหลมาจากทางเพชรบูรณ์เสร็จแล้วท่านจะเข้าเที่ยวชมในถ้ำก็ ถ้ำนาคาของเราก็จะมีปู่ศรีป่าสักนะคะ ที่อยู่ในถ้ำตามมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปู่อนันตนาคราชนะคะ ปู่อนันตนาคราช แล้วก็อยู่ที่ถ้ำนาคาของทางวัดแก่งคอย ส่วนบางคนที่เข้ามากราบไหว้แล้วบางทีอาจจะคิดว่า ทำไมพญานาคถึงมีอยู่ข้างบนด้วย ข้างบนก็คือความหมายก็คือว่า ถ้าคนได้เข้ามากราบไหว้บูชา แล้วก็ปู่อนันตนาคราช พอเสร็จแล้วกลับไปมันก็จะมีปู่ศรีสุโธที่อยู่คาบแก้วอยู่ข้างบนนะคะคาบแก้วอยู่ข้างบน แล้วปู่ศรีสุโธปู่อนันตนาคราชก็จะคาบ คายแก้วคายสมบัติให้ทุกท่านที่ได้มาเที่ยวชมวัดแก่งคอย ก็จะมีสมบัติแล้วก็กลับไปก็จะมีโชคกันทุกคน บางคนก็ประสบในด้านหน้าที่การงาน บางคนก็ ด้านธุรกิจค้าขายอย่างนี้นะคะ แต่ตรงนี้ก็เขาก็จะมาเที่ยวชมบางคนก็จะมาเสี่ยงโชคตรงนี้นะคะ บางคนก็จะมาล้วงไข่ว่า เสี่ยงทายว่าจะเสี่ยง ล้วงไข่อย่างนี้ ก็จะล้วงบางคนก็มีโชคถูกหวยอะไรอย่าง
เค ยถูกมีคนถูกรางวัลใหญ่ไหม
ค่ะเคยค่ะ
เคยใช่ไหมฮะ
จ้า
ก็แสดงว่าท่านก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ
ค่ะสถานที่ตรงนี้น่ะมันจะเป็นที่ฝังศพของ ทหารญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ
ครับ
ที่วิหารหลวงพ่อลาที่เราเดินเข้ามานะ ก็จะเป็นสถานที่สมัยหลวงพ่อลาสมัยสงครามโลกครั้งที่สองทหารญี่ปุ่นที่เข้ามา อยู่ในประเทศไทย แล้วก็ลูกระเบิดลูกแรกลงมาก็ปรากฏว่าทหารญี่ปุ่นนะตายเยอะเลยค่ะแล้วลูกที่สองเขาก็ยิงมาอีกพอยิงมาอีกก็ หลวงพ่อลาได้ยินพอได้ยินท่านก็เลยบอกว่าเอ้าเสียงอะไรอึกทึกคึกโครมพอเสร็จแล้วท่านก็เลยเข้ามาดูปรากฏว่าลูกระเบิดลูกที่สองที่ร่วงลงมาก็ปรากฏว่าลูกระเบิดมันด้านไม่แตกปรากฏว่าทหารญี่ปุ่นที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่หลวงพ่อลาอยู่ปรากฏว่ารอดชีวิตกันหมดค่ะ พอรอดทุกๆปีนะคะตรงนั้นมันจะมีอนุสรณ์ที่ลูกระเบิดลงหนักทหารญี่ปุ่นนะก็จะเข้ามาสักการะบูชาแล้วก็ส่งพวงมาลัยส่งพวงหรีดนะคะมาสักการะบูชาทุกปีเลยค่ะ
หมายถึงตอนสมัยสงคราม
ค่ะ
โลกเลยใช่ไหมที่นี่ใช่ไหมฮะอ๋อ
สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ก็หมายถึงว่าทางระเบิดของทางทหารญี่ปุ่นเมื่อเคยลงที่นี่
ค่ะเคยลงที่นี่
แต่เกิดด้านไม่ระเบิด
ไม่ระเบิดเพราะว่าทุกคนก็เลยบอกว่าด้วยอภินิหารด้วยบุญบารมีของหลวงพ่อลา
อ๋อครับ ครับ
ท่านอยู่บริเวณนั้นก็เลยทหารญี่ปุ่นก็เลยรอดชีวิตกัน
อื ม อ๋อครับครับ
ส่วนถ้ำนาคาของเรานี้แต่ก่อนนะไม่ได้คิดว่าเราจะทำนะคะถ้ำสร้างถ้ำนาคาจะทำแค่พระธาตุหินประธานข้างบนแต่นี้องค์ปู่ผู้ชงนาคราชตอนนั้นในนิมิตฝันกับทีมช่างว่า อยากจะมาอยู่ที่นี่ให้สร้างวังบาดาลให้หน่อย ปรากฏว่าถ้าอยากจะมาอยู่ที่นี่ให้ทุกคนทุกท่านที่มาทำบุญที่วัดแก่งคอยนี้จงมีโชคนะคะ ปรากฏว่าน้ำท่วมปี 64คนถ่ายรูปญาติโยมที่มาทำบุญนั่นแหละถ่ายรูปปรากฏว่าเขาเห็นตัวเลขลอยมา แล้วก็เป็นเลขไอ้68เขาก็เลยตีน้ำเป็น1เขาก็เลยซื้อ168ปรากฏว่าพอ ถูกหวยแล้วคนก็หลั่งไหลมาหลั่งไหลมาก็
เป็นรางวัลใหญ่เลย
ค่ะ168ป
อืมี
64นะปี64ที่ออก168
ครับครับ
แต่ก่อน คุณป้าบุญทินนะคะแต่ก่อนก็เป็นทีมงานช่างที่ทำพญานาคเนี่ย
อืมอืมอืม
ปรากฏว่าคุณป้าเนี่ยก็แฟนเป็นช่างอยู่ตรงนี้ ส่วนมากถ้าทำเสร็จแล้วก็จะย้ายไซต์งานไปกับหัวหน้าแต่ปรากฏว่า พอเสร็จงานจากตรงนี้แล้วคุณป้าก็ไม่อยากย้ายไปไหนอยากจะอยู่ที่นี่
ครับ
อยากอยู่ที่นี่แล้วก็หลวงพ่อก็เลยว่าถ้าอยากอยู่ที่นี่ก็ดูแลวัดช่วยกันแล้วก็ ช่วยดูแลถ้ำองค์เกศของพญานาคเนี่ยคุณป้าเป็นคนปั้นนะคะ คุณป้าเป็นคนทำเองนะคะเนี่ยเกศพญานาคแล้วก็ที่อยู่ด้านใน ที่มาคนมีโชคกันเยอะปรากฏว่าเขาอยากจะถวายนางรำ ปรากฏว่าตอนนั้นไม่มีนางรำนะคะคุณป้าก็เลยคิดว่าอ้าวในเมื่อไม่มีนางรำเดี๋ยวคุณป้าก็ จะรำถวายให้ ก็เลยได้เป็นนางรำตั้งแต่วันที่ทุกคนมีโชคเป็นนางรำวัดแก่งคอยด้วยแล้วก็ เป็นเจ้าหน้าที่วัดเป็นมัคคุเทศก์พาเข้ามาเที่ยวชม
ครับ คุณป้าก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นมัคคุเทศก์ของที่นี่ประจำไปเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ค่ะใช่ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่เลยเป็นนางรำแก้บน
อ๋อครับ ครับ
ใครที่มาเที่ยวชมหรือว่ามีโชคมีอะไรก็
อือฮึ
อยากจะถวายนางรำก็มาถวายนางรำให้ปู่
ครับ
ค่ะหรือเราจะมาลำเองก็ได้
อ๋อผมเราจะตามคุณป้าไปนะครับวันนี้คุณป้าก็ทำหน้าที่เป็นไกด์ให้เรานะฮะ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นถ้ำแห่งมหาสมบัตินะคะ ก็จะมีปู่นิลการที่เฝ้าสมบัติอยู่ตรงนี้ แต่ใครที่จะมีสมบัติที่อยู่ข้างบนแล้วก็นำสมบัติมาฝากไว้กับปู่ จะเป็นแท่งเงินแท่งทองนะคะเนี่ยก้อนเงินก้อนทองเขาก็จะเอามาถวายมาฝากไว้กับปู่ ความหมายก็คือฝากไว้เพื่อทำอะไรฝากไว้เพื่อถวายสมบัติถวายก้อนเงินก้อนทอง เงินทองเหลือกินเหลือใช้อย่างเงี้ยฝากสมบัติไว้กับปู่ค่ะอันนี้คือก้อนเงินก้อนทอง ที่มีสมบัติอยากจะฝากไว้ในถ้ำ คือของที่เราอยากจะอนุรักษ์ไว้อย่างนี้อยากจะฝากไว้กับถ้ำไม่รู้จะไปไว้ตรงไหน ถึงจะปลอดภัยอย่างเงี้ยก็เอามาฝากไว้เข้าไปไว้ในถ้ำซึ่งเป็นของที่เราอยากจะเอาไว้ในถ้ำอยากจะไว้ไว้ปู่สมทรัพย์นะคะที่อยู่ข้างใน แล้วก็มีลูกใหญ่แต่ตรงนี้จะมีคนข้างนอกจะเข้าไปไม่ได้ จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปข้างเดียวคือเอาสมบัติที่ มีค่าสำหรับจิตใจและมีค่าสำหรับ ที่เรามาบูชาเดี๋ยวก็จะมาฝากไว้เพื่อไม่ให้เป็นสมบัติของลูกหลานไปดูต่อไปค่ะจะมาฝากไว้ตรงนี้
อ๋อตรงนี้ก็มีกุญแจล็อกอย่างดีเลย
ค่ะล็อกค่ะคือคนนอกจะเข้าไปไม่ได้
ตรง สมบัติตรงนี้ก็คือเป็นสมบัติ
ของ
ที่คนทั่วไป
คนทั่วไปเอามาฝากไว้
เอามา ฝากไว้ครับ เขาบริจาคให้วัดเลยไหมครับหรือยังไง
ค่ะ บริจาคให้วัดเลย
ครับ
แล้ววัดก็จะเอาไว้เก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ไว้แบบชั่วลูกชั่วหลาน ทำไมถึงว่าไม่ใช้อันนี้โค้งที่เราลอดไปความหมายก็คือใครที่ได้ลอดองค์พญานาคหรือว่าลอดงูใหญ่อันเนี้ย มันก็จะทำอะไรลื่นไหลอย่างเงี้ยค่ะ ลื่นไหลจะไม่มีอุปสรรคอะไรคือความหมายคือลอดท้องงูใช่ไหมคะ
ก็คือรอดเป็น
จากลอดเป็นสิริมงคล
สิริมงคล ทั้งนั้น
ว่าเราทำอะไรจะจับอะไรก็เป็นมงคลลื่นไหล เป็นผู้ดูแลถ้ำเป็นผู้ดูแลแม่น้ำป่าสักแล้วก็เข้า ถ้ำนาคาของเรา ปู่องค์นี้ทุกคนที่เข้ามาได้กราบไหว้ท่านมาขอพรขอโชคขอลาภท่านจำศีลอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนก็จะมากราบไหว้ถวายลูกแก้วท่านได้ถือลูกแก้วประทานให้กับทุกท่านที่ได้มาทำบุญที่วัดแก่งคอยเป็นปู่ศรีป่าสัก
หลวงปู่นี่เป็นหลวงปู่ ที่มีตัวตนจริงใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้เป็นหลวงปู่ที่มีตัวตนจริงค่ะเป็นปู่ศรีป่าสัก
มีตัวตนจริง ครับ ปู่เกศแก้วไพลิน
จ้ะ
ครับ
แก้ว
ก็คือเป็นชื่อของ องค์พญานาคองค์หนึ่งใช่ไหม
ของพญานาคองค์หนึ่ง
ครับ ปกติคนที่มาถ้ำวัดแก่งคอยนี้ก็คือจะมาขอในเรื่องของโชคลาภวาสนา
โชคลาภวาสนาเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
อ๋อครับ
ประมูลงานได้
การงานได้ด้วย
การงานค่ะ
ความรักมีไหม
ส่วนมากเขาจะมาด้าน เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงาน ตรงนี้ก็จะเป็นที่โยนเหรียญขัดกรรมแก้กรรมโยนทุกข์โยนโศกโยนโรคโยนภัยบางคนก็อยากจะเสี่ยงทายมีโรคมีภัยอะไรประมาณเนี้ยอยากจะเสี่ยงทายโยนลงไปโยนในบาตรหรือว่าเราจะเสี่ยงทาย โยนทุกข์โยนโศกโยนโรคโยนภัยก็เสี่ยงทาย
อ๋อก็คือโยนให้ลง
ค่ะโยนลงในบาตรนะคะบาตรข้างใน
โยนลงบาตรตรงนั้นใช่ไหมฮะก็คือถ้าโยนลงก็
จ้า ค่ะก็
คือคำอธิษฐานอาจจะประสบความสำเร็จอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ความอธิษฐานประสบความสำเร็จอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็จะมาเสี่ยงทายอยู่ตรงนี้
ถ้าไม่ลงอ่ะแล้วน้องมาโยนใหม่
ก็ลงมา
<laughs> เดี๋ยวผมลองโยนนะ อธิษฐานก่อน โอเค ถ้าลงขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนี้จงประสบแต่ความราบรื่นความสำเร็จ โยน โอ้ยไม่ละอีกที โอ้ยากเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เหมือนเล่นเกมงานวัดน่ะ <laughs> โยนห่วงโยนอะไรพวกเนี้ย
เสี่ยงทายบางคนก็
เสียงทาย
ถ้าโยนบางคนก็ แป๊บเดียวก็ลง
ครับ อ๋อแสดงว่าคนเขาจะประสบความสำเร็จเลย
ใช่ค่ะ
ผมโยน2 ครั้งนะครับไม่ลง <laughs> เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพยายามใหม่ครับ
เป็นปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ
ต้องขออภัยเรื่องเสียงนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้ำนี้เป็นแบบปิดนะฮะ แล้วก็ภายในถ้ำนี้จะมีการเปิดน้ำตกตลอดเวลานะครับทำให้เสียงนี้มันก้องกังวานค่อนข้างมากนะภายในถ้ำ
ปู่ย่า จะอยู่บริเวณนี้ ปู่ย่าศรีปทุมมา เข้ามาแล้วก็ไหว้ท่านก่อน
เพราะฉะนั้นว่าเสียงสนทนาหรือว่าเสียงพูดคุยในคลิปนะครับที่เป็นเสียงสดเนี่ย อาจจะได้ยินเบาไปนิดนึงนะครับเสียงซ่าๆที่ท่านได้ยินก็คือเสียงของน้ำตกภายในถ้ำนะครับ
กายะจิตตัง อรหังวันทา นาคาธิบดีสิทธิโทวาโอเตมิ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ
กายะจิตปูเสมิ กายะจิตตังอรหังวันทานาคาธิบดีสิทธิโทวา
ตรงบริเวณนี้คือหลวงปู่ศรีสุโธกับ คุณย่าศรีปทุมมานะครับ
ได้เข้ามากราบไหว้
ซึ่งก็ได้ชื่อว่าเป็นองค์พญานาคที่
ตา
มีชื่อเสียงในเรื่องของโชคลาภวาสนานะครับ ใครมาขอให้ประสบความสำเร็จมีความโชคดีนะครับ ก็คือที่นี่ก็ได้ชื่อนะครับว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับ
ปู่ย่าเอ้ยถ้าลูกทั้งหลานมาถ่ายทำเด้
นี่ครับ คุณป้าบุญทินก็กำลัง
อ
ขออนุญาตนะครับ
ให้
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ส่งยูทูบของไอ้
ให้ผมได้ถ่ายทำรายการ <laughs> เพื่อเอาคลิปมาลง YouTube นะครับ
นักท่องเที่ยวที่มาทำบุญอยู่วัดเฮานี่จงประสบความสำเร็จนะ
ก็สวยงามนะครับนะฮะถ้ำนาคาที่วัดแก่งคอยสระบุรีนะครับ เข้ามาในนี้ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลากหลาย ให้ได้ สักการะเที่ยวชมนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญนะคะ หากท่านได้เห็นวังบาดาลของถ้ำนาคาแล้ว ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะที่ได้ชมคลิปนี้ ได้ดูการถ่ายทำแล้ว ก็ขอเชิญมาทำบุญที่วัดแก่งคอยมาเที่ยวมาชมวังพญานาคของทางวัดนะคะ ก็มาถึงแล้วก็จะมีปู่ภุชงค์ปู่อนันตนาคราชปู่สุวรรณนาคราชนะคะ ที่ได้เข้ามาเที่ยวชม จะมากราบไหว้ ไม่ว่าจะเป็นด้านขอพรขอโชคขอลาภหรือว่าหน้าที่การงาน ทุกคนเข้ามาขอในองค์ปู่นี้ส่วนมากก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ขอเชิญทุกท่านได้เลยค่ะ
ถ้ำนาคาที่วัดแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยงามนะครับสำหรับพุทธศาสนิกชนนะครับ มาไหว้พระทำบุญมาขอพรกันได้นะครับ สายมูก็ไม่ควรพลาดนะครับถ้ำพญานาคที่นี่สวยงามมากๆนะครับ ทางวัดเขาได้สร้างขึ้นมาเนี่ย ด้วยความวิจิตรศิลป์ตระการตานะครับ ไม่แพ้ที่อื่นนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาในบริเวณใกล้เคียงก็สามารถแวะมาได้นะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับ อยู่ที่อำเภอแก่งคอยนี่เองนะฮะ ก็มาทำบุญนะครับ มาขอพรกันได้นะครับ ขอบคุณครับ